นี่โอ้โห เยอะเลยอันนี้น่ากินเป็นผลไม้ที่วิตามินซีสูงมากๆนะครับ ต้นนี้มันหวานจริงๆ อ๋อโอ้ยเห็ดโคตรเยอะเลย มันจะเป็นตุ่มๆแบบนี้นะครับถ้าเราตัดเถาวัลย์นะครับมันก็สามารถกลายเป็นน้ำดื่มให้กับเราได้ด้วยนะครับมันคือองุ่นป่านะเนื้อด้านในมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่คือผลไม้ปีศาจนะครับผมเนี่ยชอบเรียกว่าผลคังคกนะมันคือลูกอมในธรรมชาตินะครับ สวัสดีครับโยผมโจโฉนะครับวันนี้ผมเข้ามาอยู่ในป่านะวันนี้ผมมีความตั้งใจจะพาทุกคนนะครับไปตามหาผลไม้ป่าไปกินผลไม้ป่าด้วยกันนะครับช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงหน้าฝนซึ่งผลไม้ตามฤดูกาลเนี่ยมันก็จะมีอยู่แล้วนะครับเนื่องจากว่าผมเนี่ยไม่ได้พาทุกคนไปตามหาผลไม้ป่าเนี่ยนานมากๆแล้วก็ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็อยากกินผลไม้ป่ามากๆแล้วนะครับวันนี้เนี่ยผมก็เลยจะพาทุกคนไปตามหาผลไม้ป่าตามฤดูกาลว่าในช่วงฤดูฝนแบบนี้เนี่ยมันจะมีผลไม้ป่าอะไรให้เราได้กินกันบ้างนะครับป้าไปลุยกัน นี่ นะครับอันนี้คือมะเดื่อหรือว่าลูกชิงนะครับที่คนใต้เรียกกันนะมันเป็นผลไม้ป่าที่เราสามารถที่จะกินได้เลยนะครับ ต้นของมันคือต้นไหนวะ น่าจะเป็นต้นใหญ่ต้นนี้ครับนี่ ต้นใหญ่ต้นนี้นะ ก็คือมะเดื่อป่าหรือว่าลูกชิงเนี่ยมันจะมีความกรอบมากนะครับโดยปกติเนี่ยเขาจะไม่กินตอนสุกนะแต่เขาจะกินตอนที่มันยังดิบๆแบบนี้เลย นะถ้าเราเด็ดมันจะมียางหน่อยๆนี่เห็นไหมครับ มันจะมียางหน่อยๆแบบนี้แล้วเราก็สามารถที่จะกินได้เลยนะเป็นผักเคียงหรือว่าเป็นผักแกล้มนะครับ มันก็จะมีความกรอบนะครับ ซึ่งถ้าถามถึงรสชาติแล้วก็มันไม่ค่อยมีรสชาติเท่าไหร่นะครับแต่มันจะช่วยทำให้เรากินอาหารอร่อยมากขึ้นนะครับ น่าจะเป็นต้นนี้ครับ เสาวรสป่า นะครับ ต้นของมันอยู่ตรงไหนวะ น่าจะแถวนี้นะครับเป็นเถาวัลย์ ทำไมมันมีอยู่ผลเดียว แถวนี้น่าจะมีอีกนะครับ โอ้นี่ไงนี่ไง โอ้ ดูครับ อันนี้กระรอกกินไปแล้ว ส่วนอันนี้เนี่ยมันยังสดๆอยู่นะครับอันนี้ยังกินไม่ได้ต้องสุกแล้วก็เป็นสีเหลืองแบบนี้นะ โอ้ นี่ <laughs> เล็กมากนะครับ เปรี้ยว แล้วก็ มันเหมือนกับว่ามันเริ่มเน่าแล้วนะ แอะ ผมจะลองดู นะครับว่าต้นของมันอยู่ตรงไหน มา มันอยู่ตรงไหนวะ ไม่เจอต้นนะครับโอ้นี่ข้างล่างนี้ครับโอ้เต็มเลย นี่ เน่าอีกแล้วนะครับนี่แถวนี้มีเยอะเลย นี่สองอันนี้น่าจะกินได้นะ ผมว่าต้นของมันต้องอยู่แถวนี้แหละ เย้ อันนี้น่ากิน นะครับ มาเรามาชิมกัน เปรี้ยวหวานนะครับใช้ได้เลย สุดยอดเป็นผลไม้ที่วิตามินซีสูงมากๆนะครับ กินไปเนี่ยจะช่วยในการ ขับถ่ายนะครับช่วยระบบขับถ่ายแล้วก็ช่วยเสริมทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ย เปล่งปลั่งนะครับสาวๆเนี่ยน่าจะชอบเลยนะครับผลไม้ชนิดนี้ สดชื่นนะครับเป็นผลไม้ที่กินแล้วสดชื่นมากๆเปรี้ยวหวานนะครับ โอ้ อีกลูกหนึ่ง นี่ อันนี้คือผลไม้ป่าเลยนะครับของแท้ อยู่ในป่า ไม่เห็นต้นเลยนะครับ เจอแต่ผลนะครับแต่น่าจะอยู่แถวนี้แหละ เถาวัลย์พวกนี้มันเยอะมากนะครับไม่รู้ว่าเถาวัลย์เส้นไหนนะ โอเค นี่ได้ละผลไม้ ชนิดที่สองนะครับ มานี่ครับ เรามาเจอเสาวรสอีกแล้ว ผลไม้ป่านะครับ นี่โอ้โห เยอะเลยดูสิครับ นี่ เต็มไปหมดเลย โอ้ อันนี้ลูกใหญ่ด้วยนะ นี่สีเขียวก็มีสีเหลืองก็มีนะครับมา เดี๋ยวเราจะ บอกดูว่าต้นนี้รสชาติจะดีเท่ากับต้นเมื่อกี้นี้หรือเปล่านะครับ โอ้โห หวานเจี๊ยบเลยอันนี้สุดยอด ผมเพิ่งเคยกินเสาวรสป่าที่มันหวานขนาดนี้นะ หวานมากต้นนี้ หวานมากนะครับ มา เดี๋ยวลองชิมอีก ดูซิว่า มันหวานทุกลูกหรือเปล่า แต่มันหวานมากจริงๆนะครับ โอ้ อันนี้มันน่าจะตกตั้งแต่เขียวๆนะครับแล้วก็ มันยังไม่สุกนะ แต่หวานมากนะ ดูครับแถวนี้โอ้โหเต็มเลย มาเดี๋ยวเราลองมาชิมดูว่า มันจะหวานทุกลูกหรือเปล่า ถ้ามันหวานทุกลูกนะโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ อันนี้น่าจะตกตั้งแต่ที่ยังไม่สุกนะครับ ตกตั้งแต่ผลเขียวๆอาจจะโดนลมหรือพายุอะไรแบบนี้นะ มันรสชาติจืดๆนะครับ ไม่เปรี้ยวแต่ก็ไม่หวาน มา ผมจะขอลองชิมดูนะ เอ้ย แต่ผลเมื่อกี้นี้เนี่ยมันหวานมากจริงๆนะครับ ส่วนใหญ่น่าจะตกตั้งแต่ตอนเขียวๆนะครับ แต่ต้นนี้เนี่ยไม่มีรสชาติเปรี้ยวเลยนะหวานเลยนะครับ มาลองลูกนี้ น่าจะตกตั้งแต่ตอนเขียวๆครับก็คือดูสิครับไส้ในเป็นแบบนี้ ถ้าลูกที่มันสุกธรรมชาตินะน่าจะหวานน่าดูเลย เฮ้ยผลนี้ นี่ ดูครับเนื้อเป็นแบบนี้ ต้นนี้มันหวานจริงๆ นะครับมันไม่เหมือนกับเสาวรสป่าทั่วไปที่ผมเคยกินเลย ต้นนี้มันหวานอย่างเดียวเลยนะครับ สุดยอด ต้นของมันอ๋อนี่ไงข้างบนนู้นนะครับข้างบนนู้นมีเถาวัลย์อยู่ <coughs> สำลักนะ แต่รสชาติดีนะครับนี่ นานๆจะเจอ <coughs> โอ้ยสำลักยังไม่หาย นานๆจะเจอผลไม้ป่าที่มีรสชาติหวานขนาดนี้นะครับ ต้นนี้รสชาติดีมาก โอ้โหข้างล่างนี้ครับทุกคน มาดูนี่ครับ ผมเจออะไร โอ้ยเห็ดโคตรเยอะเลย ดูครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันคือเห็ดอะไรนะ น่าจะ เป็นเห็ดที่กินไม่ได้นะครับก็คือเราไม่รู้จักกับเห็ดเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะกินมันนะครับนี่ดูครับ แถวนี้โอ้โหขึ้นเต็มเลย นี่ โอ้ ถ้าใครรู้ว่ามันคือเห็ดอะไรเป็นเห็ดที่กินได้หรือกินไม่ได้ก็คอมเมนต์ช่วยมาบอกผมด้วยนะเผื่อคราวหลังเนี่ยผมรู้ว่ามันเป็นเห็ดที่กินได้เนี่ยผมมาผมจะได้เก็บนะหรือว่าถ้าเป็นเห็ดที่กินไม่ได้ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกนะครับว่ามันคือเห็ดอะไร ว้าว เยอะมากครับ นี่ครับ ผลไม้อะไรก็ไม่รู้นะ คล้ายกับพวก มะกอกป่าก็ไม่ใช่นะครับ นี่คล้ายๆพุทรา ต้นของมันก็คือ อ๋อนี่ไงต้นนี้ครับเป็นเถาวัลย์ ผลของมันจะเป็นผลสีเขียวๆนะครับ นี่เห็นไหมฮะนี่ ตรงนี้นะครับ นี่ ผลของมันจะเป็นเถาวัลย์นะครับ มา ผมไม่รู้ว่ามันคือผลอะไรนะก็ถ้าใครรู้ว่ามันคือผลอะไรกินได้ไม่ได้ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันด้วยนะแต่เดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับ เอาลูกใหญ่นี่แล้วกันมันดูน่ากินดีนะ ผมจะไม่กินแต่ผมแค่จะลองชิมนะครับ แข็งมาก โอ้โหแล้วก็ขม รสขมเนี่ยมันเพิ่งจะมาออกทีหลังนะ <coughs> รสชาติมันจะขมๆ นะครับ อ๋อ ผมว่า ต่อให้มันเป็นผลไม้ที่กินได้มันก็ ไม่น่ากินสักเท่าไหร่เลยนะครับเพราะว่ามันขมมาก แล้วก็เป็นผลไม้ที่เป็นเถาวัลย์นะครับนี่ ไม่เอาดีกว่านะครับนี่ต้นของมันก็คือต้นนี้ครับเป็นเถาวัลย์ ใครรู้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ นี่ บนพื้นคือตกเต็มเลยนะ เยอะมาก ไป เราไปหาผลไม้ที่รสชาติมันดีมากกว่านี้ดีกว่า โอ้ยอยู่ๆฝนตกเฉยเลยนะครับดูสิครับ ฝนตกเฉยเลย ถ้าฝนไม่ตกนะครับเราจะหาผลไม้สนุกมากกว่านี้นะ นี่ครับผมมาเจอองุ่นป่า แต่มันสุกแล้วก็เน่าไปหมดแล้วนะ นี่ครับนี่ก็คือเถาองุ่นป่านะ นี่ มันจะเป็นตุ่มๆแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้เนี่ยถ้าเราตัดเถาวัลย์นะครับมันก็สามารถกลายเป็นน้ำดื่มให้กับเราได้ด้วยนะครับนี่เถาแบบนี้ นี่ครับเถาของมันมาตรงนี้โอ้ นี่ อันนี้ยังเหลืออยู่นะครับนี่ ถ้าสุกแล้วผลของมันก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะ มันคือยาแก้ไออย่างดีนะครับมันจะมีรสชาติเปรี้ยวแล้วก็ มีความหวานปนอยู่ด้วยนะครับ สามารถนำไปต้มไปแกงเป็นแกงส้มได้นะครับหรือว่าจะกินแบบนี้เลยก็ได้นะเป็นยาแก้ไอนะครับ เปรี้ยวๆหวานๆนะครับ แต่ถ้าผลที่ยังไม่สุกเนี่ย มันก็จะเปรี้ยวอย่างเดียวเลยนะ รสชาติดีนะครับ มาผมจะเปิดด้านในให้ทุกคนดูนะ นี่ครับ เนื้อด้านในมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ แบบนี้นะครับ มันคือองุ่นป่านะแต่ถ้าเรากินเยอะเกินไปเนี่ยแทนที่มันจะเป็นยาแก้ไอนะครับมันจะกลายเป็นอาการระคายเคืองคอนะครับ นี่ตรงนี้ก็มีครับนี่ โอ้อันนี้เป็นเถาองุ่นทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้มันสุกแล้วก็ มันร่วงหมดแล้วนะจริงๆผลของมันเนี่ยใหญ่มากกว่านี้นะครับนี่ องุ่นป่า นะครับ สุดยอดเลย แต่ผลใหญ่ๆเนี่ยมันสุกไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเดินต่อไปดูซิว่ามันจะมีต้นที่มันสุกแล้วก็ผลใหญ่มากกว่านี้หรือเปล่า นี่ เรามาเจอผลไม้ แปลกๆสีแดงๆอยู่ตรงนี้นะครับนี่ นี่นะครับนี่ก็คือ ผลของต้นคล้าหรือว่าต้นคลุ้มนะครับซึ่ง ผมไม่รู้ว่ามันกินได้หรือเปล่านะแค่พาทุกคนมาดูเฉยๆนะครับ เฮ้ย เมล็ดของมันก็เป็นสีขาวๆนะครับนี่ อันนี้คือมันสุกแล้วก็มันปลิแตกออกมาแล้วนะ ผมไม่รู้ว่ามันกินได้หรือเปล่านะลองชิมดู โคตรแข็งเลยนะ มันแข็งมากครับ มันแข็งอ่ะ นะมันกินไม่ได้แต่ มันก็เป็นผลไม้ป่านะครับที่เราเจอในป่า นี่ เห็นไหมครับมันจะขึ้นมาลักษณะแบบนี้ ออกดอกแล้วก็เป็นผลแบบนี้นะครับนี่ขึ้นเต็มเลย นะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันกินได้หรือเปล่าแต่ต่อให้มันกินได้มันก็แข็งมากนะครับ นี่ นู่นนะผมเจอ ผลไม้ป่าชนิดหนึ่งนะอันนี้เนี่ยอร่อยแน่นอนนะครับผลสีส้มๆเห็นไหมครับข้างบนเต็มเลย ไปเดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆนะครับ นู่นนะข้างบนนู้นเห็นไหมครับสุกเต็มเลยต่ำๆก็มีนะ นี่ ว้าวบนพื้นก็มี บนพื้นก็มีนี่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  เห็นไหมครับโอ้โห นี่คือผลไม้ปีศาจนะครับ ที่ผมเนี่ยชอบเรียกว่าผลคังคกนะเป็นภาษาชาวเขาแล้วก็รูปร่างหน้าตาของมันเนี่ยคล้ายกับผลไม้ปีศาจในการ์ตูนเรื่องวันพีซด้วยนะครับผลเมละเมละ หน้าตาเหมือนกันเลยนะมาเดี๋ยวเราลองมาชิมดูก่อนไอ้ผลที่ตกอยู่บนพื้นนะครับ เปลือกหนานะครับ โอ้มันเน่า มันเน่านะครับ มา ผมว่าเราต้องเก็บไอ้ผลที่มันอยู่ข้างบนนะครับเพื่อที่จะได้ลูกที่มันไม่เน่านะ โอเค มาเรามาเริ่มกัน โอ้ มันเป็นเถาวัลย์นะครับโอ้ เขย่าให้มันตกได้ไหมเนี่ย ไม่ตกเลยนะ โอ้ตกลงมาแล้ว นี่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  เขย่าก็ตกนะครับนี่ ดูสิครับ มา โอ้โหหอมมาก นี่ รูปร่างหน้าตาของมันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ เนื้อของมันเนี่ยหวานแล้วก็ฉ่ำมากนะ มันคือ ผลไม้ที่เราสามารถกินเป็นลูกอมได้เลยนะมันจะหอมแล้วก็หวานมากนะ มันจะหวานไปเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะครับคือถ้าเราอมไปเรื่อยๆแล้วก็กินไปเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยก็ได้เลยนะมันคือลูกอมในธรรมชาตินะครับ สุดยอด อร่อยมากอันนี้นะครับ เป็นผลไม้ป่าที่ ผมชอบมากนะ สุดยอดครับ ข้างบนเพียบเลยนะครับนู่นนู่นนู่นตรงนู้นก็มีนะครับ ฝนตกแล้วนะครับ นี่ ได้หลายลูกอยู่นะ ก็กะว่าจะเก็บให้มันเยอะที่สุดนะครับแต่ ดูสิครับฝนตกแล้ว นี่เป็นผลไม้ที่หากินยากมากๆนะครับต้องเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในป่าแล้วก็ เป็นช่วงฤดูฝนแบบนี้นะแล้วก็ต้องเป็นป่าดิบเขาที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับถึงจะมีโอกาสได้กินนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันอยู่สูงมากโดยปกติเนี่ยมันจะอยู่บนยอดไม้นะครับแต่ต้นนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะต่ำเราปากิ่งไม้ไปก็พอได้กินอยู่นะครับ นี่ หวานมากอร่อยมากนะครับ โอเค ฝนตกขนาดนี้นะครับผมก็คงจะต้อง ขอตัวลาทุกคนกันไปก่อนนะครับเพราะว่า ถ้ามันตกอย่างนี้เนี่ยผมก็ไม่มีอารมณ์ที่จะไปหาผลไม้ป่าต่อแล้วนะครับ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอต่อไปนะครับโอกาสหน้าผมจะพาทุกคนไปตามหาผลไม้ป่าใหม่นะบ๊ายบาย